สวัสดีครับ วันนี้พามาดู ToYoTa Hero นะครับ รถบ้านเครื่องเดิมภาษีขาดเกิน เดิมบางนะครับ หัวเดี่ยว เสริมแหนบมาเรียบร้อย คัสซีสวยครับ มีรอยดามอยู่จุดเดียว แล้วก็พื้นกระบะนะครับ มีผุบ้างนิดหน่อย ไม่น่าเกลียดนะครับ รถสำหรับเข้าไร่เข้าสวนครับ คันนี้ 30,000 บาทถ้วน เครื่องดี สตาร์ทติดง่าย ไม่ดันไม่ไอ หม้อลมเบรกไม่ค่อยดีนะครับ มีแข็งบ้างเวลาย้ำหลายรอบก็ไปแก้ไขเอานะครับ สามารถมาถึงขับกลับได้เลยครับ รถเครื่องดีมีแบตให้ เสริมแหนบมาเรียบร้อยนะครับ สวยๆครับ นี่นะครับ รถเกษตรเข้าไร่เข้าสวนครับ ทุกหญ้าวัวทุกไม้ทุกมันนะครับ ดูภายในนะครับ ภายในเบาะหนัง คอนโซลสวยครับ แอร์ไม่มีนะครับ ฝ้าเพดานพื้น เดี๋ยวให้ดูพื้นหัวนะครับ นี่ครับ พื้นหัวเก๋งด้านหลังไม่มีผุ พื้นเหยียบนะครับ ก็จะประมาณนี้ ไม่ทะลุนะครับ ไปดูด้านล่าง นี่นะครับ ไม่ทะลุ ก็เดี๋ยวให้ดูตำหนิคัสซีที่แจ้งว่ามีดามนะครับ นี่นะครับ บริเวณนี้ ช่วงกลางด้านขวา นี่นะครับ มีดาม แปะข้างกับด้านล่างมานะครับ ไม่มีปัญหาในการบรรทุกนะครับ ไม่ใช่ร้าวเยอะ ก็เดี๋ยวดูเครื่องยนต์ครับ รถเครื่องเดิมแห้งๆ ระบบความร้อนปกตินะครับ ขับไกลสบาย ก็มีซึมนะครับ ซีลฝาครอบวาล์วนะครับ นิดหน่อย นอกนั้นก็ยังแห้งดี เกียร์แห้งนะครับ ดูด้านนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวติดเครื่องให้ดู นี่นะครับ ไม่ต้องเผาหัว ตอนเช้าเย็นๆตอนเช้านะครับ อาจจะต้องเผาประมาณครั้งหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็เครื่องร้อนก็ไม่มีปัญหาแล้ว สามารถติดง่ายสบายๆ เดี๋ยวดูเครื่องยนต์ครับ ใกล้ๆ นะครับ น้ำนะครับ ไปดูควันหลังท่อครับ ลืมไปท่ออยู่หน้าเพลานะครับท่อขาด บริเวณนี้ นะครับ ควันขาวไม่มีไหลนะครับเดี๋ยวเบิ้ลเครื่องให้ดู ฟังเสียงนะครับ โอเคครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อเบอร์โทรศัพท์นะครับเบอร์โทรศัพท์ 087-1882272 ครับ Facebook หนุ่มรถยกท่าตะเกียบนะครับฝากกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ